ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อำไพจะพามาดูการตัดหญ้าในสวนนะคะ โดยใช้แรงงานคน แล้วก็ใช้เครื่องตัดหญ้าเพียงหนึ่งเครื่อง เป็นการตัดหญ้าแบบประณีต คือพื้นที่ที่เราตัดวันนี้ค่ะ ก็จะเป็นสวนลำไยนะคะ แล้วก็พื้นที่จะแคบ ดังนั้นเราก็เลยต้องใช้พื้นคนตัดหญ้าค่ะ แทนเครื่องจักรนะคะ ลองไปดูเลย ว่าผลงานการตัดหญ้าเป็นยังไง อันนี้ที่เขาตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือสวนมะนาวเรา แล้วก็สวนลำไย สวนลำไยตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วตอนนี้พี่เขาก็กำลังจะใช้ใบหญ้า ใบมีดช่วยตัดด้านหน้า ไอแอดเจ้าขอสัมภาษณ์หน่อยเนอะ
ฮะ
ขอสัมภาษณ์การตัดหญ้าหน่อย <laughs> อันนี้เฮาใจเครื่องตัดหญ้าตัดในพื้นที่ที่เฮาแบบมันอย่างได้ดีอะแคบอีกอะค่ะไอแอด
อะไร
เฮาใจเครื่องตัดหญ้าตัดเพราะว่ามันต้องใจแบบความประณีตในการที่จะแบบบ่ให้มันไปโดนต้นไม้มันก็
ไม่วะ ต้องระมัดระวัง
ต้องระมัดระวังตัวเนาะ
ต้นไม้มันเยอะ ต้นลำไยเต้า ข้าวพัก
เขาก็เลยต้องใจการตัดหญ้าโดยใจคนแล้วก็ใจใบมีดอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย แต่งานออกมาจะสวยมาก ขอบคุณเจ้าแอด แอดกำลังตัดหญ้าต่อนะคะ งานจะค่อนข้างเรียบร้อย โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ